สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip ครับผม 29 ตุลาปี 67 นะครับผมนะก็ สู้ต่อ <laughs> ดาวโจนส์ vip โอ้โห ยังไม่มาเลยเนาะมา หุ้นดาวโจนส์ vip ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม ก็อยากให้สังเกต VIP ดูนะ VIP กับปกตินะ ออกคล้ายๆกันเลย ลองสังเกตดูนะ เด่นวันนี้ครับผม 7 กับ 6 มา 7 กับ 6 นะครับ มี 79 ครับผม 70 71 69 60 61 กันไว้ด้วยครับผม 73 63 72 62 ตัวฟันนะครับผมเป็นเลข 7 ฟัน 7 นะครับ ตัวเน้น 79 70 71 69 ครับผม 79 70 71 แล้วก็ 69 นะครับ <coughs> ก็ได้เท่านี้ครับผมสำหรับดาวโจนส์เดี๋ยวก่อนลืมเลข 3 ตัวครับผม ต่อไปมาดูเลข 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวนะ 3 ตัวก็เน้นที่เลข7นะครับผม เน้นที่เลข 7 นะ 79 790 791 793 701 703 713 เน้นที่เลข 7 นะครับผม มี 567 นะ 567 567 ผมตัด 5 ทิ้งไปเลย ตัด 5 นี้ทิ้งไปเลยเนาะ ไม่ได้เอามาตัวเจาะก็ไม่มีนะครับผมไม่มีนะ ไม่มี 5 ได้เด่น 5 เด่น 6 เด่น 7 เอา 5 กับ 6 <laughs> ได้เด่น 5 เด่น 6 เด่น 7 ครับผม เอา 7 กับ 6 ตัด 5 ทิ้งไป ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ